สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านครับมาพบกับการศึกษาทางคลินิกของสารอาหารสูตร CLP ครับตัว C นั้นก็คือย่อมาจาก Bioactive Collagen Peptide ครับตัว L คือ Lutein และตัว P คือ Phytoceramide ครับโดยในสารอาหารสูตร CLP นี้จะมีปริมาณของ Bioactive Collagen Peptide 2,500 มิลลิกรัม ลูทีน 5 มิลลิกรัม และไฟโตเซรามาย 70 มิลลิกรัมครับโดยการศึกษาใช้วิธี Double Blind Placebo ซึ่งเป็นการศึกษานะครับ ในรูปแบบผลิตภัณฑ์สุขภาพระดับสากลเลย คือแบ่งคนเป็น 2 กลุ่ม ทั้ง 2 กลุ่มนั้นจะได้กินสิ่งที่เหมือนเหมือนกันครับ แต่ว่าเหมือนกันเฉพาะรูปลักษณ์แต่ต่างกันในแง่ของคุณประโยชน์ครับ นั่นก็คือกลุ่มหนึ่งจะได้กินสารอาหารจริง กลุ่มหนึ่งได้กินสารอาหารหลอก นั่นก็คือกลุ่มหนึ่งจะได้กินสารอาหารสูตร CLP ของจริงครับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งจะได้กินผงแป้งที่มีลักษณะเหมือนสารอาหารสูตร CLP เลย ซึ่งการศึกษาแบบ Double Blind Placebo นี้ถูกทำขึ้นครับเพื่อตัดปัจจัยเรื่องอุปทานออกไปนั่นเอง เพราะหากกลุ่มหนึ่งได้กิน กลุ่มหนึ่งไม่ได้กิน กลุ่มที่ได้กินก็ย่อมรู้สึกดี กลุ่มที่ไม่ได้กินก็ย่อมรู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว เราจึงใช้วิธีที่ให้ทั้งสองกลุ่มได้กินและไม่รู้ด้วยครับว่ากลุ่มไหนได้กินของจริง กลุ่มไหนได้กินของหลอก เพราะเรา Double Blind นะครับ ก็คือปิดตาทั้งสองฝั่งไว้ไม่ให้ทั้งสองฝั่งรู้ว่าใครได้กินของจริงกินของหลอกนะครับคำว่า placebo นั้นก็คือของหลอกนั่นเองนะคือมีการใช้ของหลอกในการวิจัยเพื่อตัดปัจจัยเรื่องอุปทานครับ การศึกษานี้ใช้เวลาศึกษา 4 เดือน และศึกษากับกลุ่มคนอายุ 40 ถึง 60 ปีครับ ก่อนจะไปดูงานวิจัยของสารอาหารสูตร CLP ครับ มาดูงานวิจัยของ 1 ใน 3 ของ CLP นั่นคือตัว C Bioactive Collagen Peptide ครับ ที่มีผลกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในเซลล์ผิวได้สูงกว่าคอลลาเจนเปปไทด์ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ดูได้จากกราฟสีส้มเลย ซึ่งสูงกว่ากราฟสีเทาอื่นๆ อย่างชัดเจน นอกจากนี้ครับ Bioactive Collagen Peptide ยังสามารถเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวได้ถึง 15% ทำให้ริ้วรอยจางลงถึง 20% และทำให้เล็บมีอัตราการโตเพิ่มขึ้นถึง 12% ครับ Bioactive Collagen Peptide นั้นเป็นคอลลาเจนเปปไทด์รูปแบบเฉพาะครับที่ช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวให้ผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินมากขึ้น ได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่าเพิ่มการผลิตคอลลาเจนได้มากขึ้นถึง 65% และเพิ่มการผลิตอิลาสตินได้มากขึ้นถึง 18% อย่างมีนัยสำคัญหลังรับประทาน 8 สัปดาห์ครับ คราวนี้มาดูกันที่งานวิจัยของสารอาหารสูตร CLP กันบ้างครับ ซึ่งผ่านการวิจัยทางคลินิกแล้วว่าช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ขึ้น ย้ำอีกครั้ง C คือ Bioactive Collagen Peptide L คือ Lutein และ P คือ Phytoceramide ครับ อันแรกมาดูกันที่สภาพผิวหรือความยืดหยุ่นของผิวก่อนเลยครับว่าผู้ได้รับสารอาหารสูตร CLP นั้นจะมีสภาพผิวหรือความยืดหยุ่นของผิวนั้นสูงกว่ากลุ่มที่ได้รับสารอาหารหลอกอย่างชัดเจน ความกระจ่างใสก็สูงขึ้นอย่างชัดเจนครับจากการได้รับสารอาหารสูตร CLP และลักษณะโดยรวมของผิวก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับจากการรับประทานอาหารสูตร CLP ครับนี่คือการวัดผลทางคลินิกหลังรับประทาน 4 เดือนโดยผู้เชี่ยวชาญครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถเพิ่มค่าสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยครับโดยสามารถวัดผลได้ด้วยเครื่องสแกนเนอร์จะเห็นได้เลยว่าการรับประทานสารอาหารสูตร CLP อย่างต่อเนื่องนั้นจะทำให้ค่าสารต้านอนุมูลอิสระสูงขึ้นอย่างชัดเจนครับยิ่งทาน 1 เดือนก็สูงขึ้นแล้วยิ่งทาน 4 เดือนสารต้านอนุมูลอิสระก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก นี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการรับประทานสารอาหารสูตร CLP ครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งในเรื่องของความกระจ่างใสและสภาพผิวหรือก็คือความยืดหยุ่นของผิวนั่นเองช่วยเพิ่มค่าสารต้านอนุมูลอิสระและลดเลือนริ้วรอยแห่งความแก่ชรา นอกจากนี้สารอาหารสูตร CLP ยังได้รับการยอมรับทางวิทยาศาสตร์และยังได้ถูกนำเสนอในงาน Nutrition Life Online ในปี 2021 ที่ผ่านมาอีกด้วย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้สารอาหารสูตร CLP เป็นสารอาหารที่ใช่สำหรับผิวของคุณครับเพราะช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินให้กับผิวของคุณด้วย Bioactive Collagen Peptide ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและอนุมูลอิสระต้านการสลายของคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วยคุณประโยชน์จากลูทีน ช่วยเติมความชุ่มชื้นของผิวและคงความชุ่มชื้นอย่างมีสุขภาพดีด้วยไฟโตเซรามายด์ ผ่านการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่าช่วยให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย ช่วยลดเลือนริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่นอย่างเห็นได้ชัด และช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระวัดผลได้ด้วยเครื่องสแกนเนอร์ครับเพราะฉะนั้นนึกถึงสารอาหารที่ดีสำหรับผิวนึกถึงสารอาหารสูตร CLP ครับ